ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับกันมาอีกแล้วเนาะก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดถูกใจใน Instagram ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยเนาะ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้า Google ของเราก่อนเนาะแล้วก็ search คำว่า km-social นะครับ หลังจากนั้นถ้าเรากดไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ส่วนคนที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยเนาะใครที่เพิ่งเข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเข้ามาสัมผัสเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานก่อนตรงนี้ได้เลย หน้าสมัครการใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของคนได้เลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมทุกครั้งนะครับติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยเนาะแล้วสมัครใช้งานได้เลย ใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ตรงนี้ได้เลยเนาะแต่ผมก็เคยลงชื่อเข้าใช้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะล็อกอินเข้าสู่ระบบเลยกันแล้วกันเนาะ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะ เว็บไซต์ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกมากมายเลยนะครับหลักๆก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของ Instagram ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็น ถูกใจรับประกัน30วันตรงนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็บริการตรงนี้เนาะให้เรามาหาบริการต่างๆของเว็บไซต์ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นอันที่2ก็แล้วกันนะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปคัดลอกลิงก์ที่เราอยากจะเพิ่มยอดไลค์มาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสัก100เลยก็แล้วกันนะครับ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดด้านบนก่อนตรงนี้นะครับเพิ่มอะไรผิดพลาดเนาะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับเวลาเรากดสั่งซื้อเสร็จก็จะขึ้นสีเขียวเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็จะเด้งมาหน้าบอร์ดการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของคุณนะครับแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยเนาะ ส่วนระหว่างระบบกำลังรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินนะครับให้เรากดไปที่เติมเงินตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะหลักๆก็จะมี3ช่องทางในการชำระเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นพร้อมเพย์นะครับสแกน QR Code ได้ดูธนาคารเลยช่องทางที่2ก็จะเป็น True Money Wallet นะครับช่องทางที่3ก็จะเป็น Cryptocurrency เข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดสะสมการใช้งาน500 บาทขึ้นไปนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถดูซีรีส์จีนของทางเว็บไซต์นี้ได้แบบฟรีๆเลยเนาะ ก็อย่าลืมเข้ามาใช้งานกันให้เยอะๆได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้เรากดมาที่บริการทั้งหมดตรงนี้เนาะ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็จะรวบรวมบริการต่างๆของเว็บไซต์ไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วเนาะก็สามารถมาหาบริการต่างๆกันได้เลยส่วนบริการต่างๆนะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านตรงนี้แล้วนะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับใครที่หาบริการไม่เจอนะครับก็สามารถ search หาด้านบนตรงนี้ได้เลยเนาะ ต่อมานะครับส่วนคนที่มีปัญหาต่างๆ อยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็สามารถกดติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็สามารถติดต่อตรงนี้ไปได้เลยนะครับแอดมินตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงเลยเนาะ ต่อมานะครับเราเลื่อนลงมาข้างล่างนี้เนาะก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วให้เราใส่เลขออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลยเนาะ ใครที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถกด attach ไฟล์แล้วกดส่งตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราลองไปดูยอดไลค์ของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วหรือยังเนาะ ตอนนี้ก็มีอยู่แค่8ไลค์เองนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกัน ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการอยู่นะครับก็ตอนนี้ขึ้นมา 98 นะครับก็เดี๋ยวต้องรอสักครู่เนาะเดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แล้วกันนะครับอ่ะหลังจากรอประมาณ 2-3 นาทีนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็หลักๆก็มีประมาณนี้เลยนะครับยอดถูกใจของเราก็ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วนะครับ ก็ส่วนใครที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้เนาะก็สามารถกดไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย หลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ส่งให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำ100 บาทนะครับคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น 15%เดี๋ยวลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถกดเข้ามาใช้บริการกันให้เยอะเลยนะครับใครที่ไม่สะดวกกดลิงก์ให้ยุ่งยากก็สามารถสแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ